ในคนไข้ที่ท้องผูกเนี่ยบางครั้งเราก็จะพบว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกลิ่นปากกลิ่นตัว แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจโรคสมองโรคมะเร็งนะคะโรคอ้วน
ที่ Panacee เราเองก็จะมีเรื่องของ Colon Hydrotherapy พอทำเราอาจจะรู้สึกว่าโล่งตัวขึ้น แล้วก็ส่งผลดีต่อสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ด้วย
ตัวลำไส้ใหญ่เนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือรับกากอาหารที่เหลือจากการย่อยมาจากลำไส้เล็ก ดูดกับน้ำและเกลือแร่บางส่วน และอาจจะมีเรื่องของสารบางชนิดที่เกิดจากการหมักการย่อยของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่เองเนี่ยดูดกลับเข้าไปทางกระแสเลือด ในคนไข้ที่ท้องผูกเนี่ยบางครั้งเราก็จะพบว่าเขาอาจจะมีภาวะอื่นร่วม ภาวะดังกล่าวก็คือภาวะเสียสมดุลแบคทีเรียในลำไส้นั่นเอง ก็อาจจะมีเรื่องของริดสีดวงทวารหนัก อาจจะมี anal fissure หรือมีคล้ายๆกับทวารหนักมันมีการบาดเจ็บหรือฉีกตรงนั้นก็ได้ อื่นๆก็อย่างเช่นอึดอัดไม่สบายท้องแน่นท้อง เพราะว่าแบคทีเรียพอมันเกิดการหมักหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมีสารที่บางทีลำไส้มันดูดกลับไป อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกลิ่นปากกลิ่นตัว ผิวพรรณไม่ผ่องใส แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจโรคสมองโรคมะเร็งนะคะโรคอ้วน เพราะว่าช่วงหลังๆก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นภาวะสมดุลแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยสำคัญมากๆ บางครั้งก็อาจจะเกี่ยวพันไปกับโรคบางอย่างพวกโรคซึมเศร้าบางทีก็เกี่ยวได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพลำไส้ของเราเนี่ยจึงสำคัญมากกว่าที่คิดจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
ที่ Panacee เราเองก็จะมีเรื่องของ Colon Hydrotherapy หรือการสวนล้างลำไส้ ซึ่งการสวนล้างลำไส้เนี่ยโดยทั่วไปจะแบ่งเป็น 2 ระบบ อันดับแรกระบบเปิดนะคะ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นระบบปิด ระบบปิดนี่จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล และเป็นคน control เครื่อง โดยทั่วไปแล้วการล้างโดยระบบปิดเนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพกว่า พอทำเราอาจจะรู้สึกว่าโล่งตัวขึ้น แล้วก็ส่งผลดีต่อสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ด้วย เพราะว่าเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้กับตัวลำไส้เองว่ามีการใช้น้ำเข้าไปชะล้าง จากที่หมอได้พูดไปก็จะเห็นว่าสุขภาพของลำไส้และทางเดินอาหารเรา รวมถึงสมดุลแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยมันสำคัญมากกว่าที่คิด เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรง ก็เป็นอะไรที่มันคุ้มค่ามากกว่าที่จะรอให้เราป่วยแล้วค่อยมารักษา แล้วมาสุขภาพดีที่ Panacee กันนะคะ